กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะคะ ชาว เอฟ ซี ที่น่ารักของPASORNนะคะพาชิวมาชิม วันนี้ก็มาชิวมาชิมเถียงนาหน่อยเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้อง โอ้ยบ่ได้พ้อกันตำเมี่ยงแล้วกันเนาะวันนี้มีเมนูเตรียมมาเป็นตำเมี่ยงนะคะตำเมี่ยงมดแดงนะคะ เปรี้ยวด้วยในส่วนของธรรมชาติจากมดแดงนะคะแซ่บนัวใส่ปลาแดกเป็นตอนๆกันไป ของแซ่บของนัวเฮ้าอยู่ในถุงนี่พี่น้อง ไป เรามาเทแล้วก็จวดกันเลยดีกว่าค่ะ โอ้ยเป็นยังไงล่ะ ทุกคน แซ่บนัว มาเถียงนาหน่อยอีสานบ้านเฮา ก็ต้องเป็นตำเมี่ยงของPASORNนี่ล่ะ เอ้ยสุดยอดเลย ก็จะเป็นตาแซ่บหลายเนาะก็ดูสิดูซั่วทรงองค์เอวของเพิ่นนะคะ นัวมากPASORNก็จะหามุมกล้องให้ทุกคนไม่เจอนะคะ ก็จะเป็นอะไรที่ผิด แปลกแหวกไปอีกเนาะงงๆกับกล้องตัวเอง ก็จะเป็นแบบ โอ้ย อืมผักกระถินนัวๆแซ่บๆสตออีสานบ้านเฮา จิ้มก็เมียง มีตอนปลาแดกป่นมานำพี่น้องโอ้ย นัวหลาย กล้วยอ่อนกล้วยเหิม จิ้มกับเมียง อืม มีความแซ่บมีความเผ็ดมีความพอดี เปรี้ยวด้วยตัวมดแดงที่เราเอามาตำใส่โคลีโคลีนวมไปนำกันพี่น้อง อืมกับกล้วยเหิม คำ คำนี้สุดจะบรรยาย ไอ้ตัวเข้าปาก อืม กระถิน หน่อยแก่ๆก็แซ่บสตออีสานบ้านเฮา ขอบคุณทุกคนนะคะที่มารับชมและเป็นกำลังใจให้PASORNนะคะพาชิวพาชิมนะคะกับเมนูบ้านๆสไตล์อีสานบ้านนาวันนี้นะคะอยู่ที่เถียงนาน้อย เมี่ยงจิ้มกับกล้วยดิบนะคะทุกคนแล้วก็มีกระถินขึ้นถิ่นนะคะผักเกษตรของบ้านนอกอีสานบ้านเฮานะคะก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่มารับชมเป็นกำลังใจให้PASORNเด้อนะคะยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ